ขอแนะนำ iBooks Black Max นะครับ ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายวัย 40 อัพอย่างเรานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ส่วนผสมในนี้นะพระเอกของเขาก็คือกระชายดำเกรดพรีเมียม GUVNIS ซึ่ง iBooks Black Max นะครับผมเป็นเจ้าแรกนะครับผมที่มาใช้กระชายดำพรีเมียมตัวนี้ และได้สิทธิบัตรในการผลิตเป็นของตัวเองด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีสารสกัดพรีเมียมอีกมากมายเลย ซึ่งเป็นสารสกัดมาตรฐานเวชศาสตร์ชะลอวัย 5-7 DMF แบบเข้มข้นนะครับ สามารถตื่นตัวไว ตื่นตัวได้นาน ฟื้นตัวไวนะครับ ด้วยกลไกยับยั้ง PDE5 ที่วิธีการทำงานของเขาเนี่ยนะครับผมเหมือนกับยา แต่ไม่ใช่ยาและที่สำคัญปลอดภัยกว่าด้วยเทคโนโลยีการผลิตจากยุโรปนะครับผมและดีไซน์มาเพื่อให้เหมาะกับผู้ชายไทยอย่างเราครับผม และวันนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้นะครับผม 1 กระปุกนะครับเราสามารถทานได้ถึง 30 วันนะครับที่ 1 แถม 1 ไปเลยนะครับที่ราคา 1,290 บาท จากปกติ 1,780 บาท iBooks Black Max ตัวนี้นะครับผมปลุกความมั่นใจเสริมพลังชายให้คุณกลับมาแกร่งกว่าเดิมครับ